พ่อใหญ่คุณกับคุณครูค่ะนี่ผิดกันแฮง
เมื่อกี้หายไปไหนก็ไม่รู้ไง
แม่นบ่ มานะมามามา พี่
สวัสดีค่ะ
ท่านดาคนนั้น
ถูแน่ให้ถูแน่
นิ่งค่ะนิ่งนิ่งเลยตีครับนะโมนิ่งเลยนะคะ เป็นคนละคนเลยนะโมคนเมื่อกี้หายไปเลย
แน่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 ดึงของพี่ได้ บ่แม่นพี่อุ้มได้ สิขึ้นชี้เขาดีแล้ว
เออ
เอาเอาเอา <laughs> เล่นเร็วเล่นเร็ว
เหลี่ยม นั่น มีใหญ่กว่านี้อีกไหมคะมีแว่นตานี่
เออ ใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดแล้วดิ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เออ
ตัวใครตัวมันเด้อเพิ่นว่าพวกเพิ่นอย่าทิ้งลูกชายข่อยเด้อเพิ่นว่า
หลายอย่าขึ้นชี้เด้ออย่าขึ้นชี้เด้อ
มันยังมาพออยู่ดอกคุณครูมันอยู่
บ่แม่นพี่อุ้มได้
อืม
พี่มิ่งได้พี่มิ่งได้
พี่มิ่งตีครับนะโมก็ติขึ้นโค้มพี่มิ่งจักหน่อยนี่
บ่ยอม
อ๋อ
กันพี่อุ้มขึ้นชี้แล้ว
ว่า
ช้างยักษ์ทั้งคู่เลย
โอ้ยคนละสีผิวเลยค่ะนี่
อย่าน้องอย่าน้องอย่าได้น้องทีนะน้องทีนะ
เอ อ
ทีนะน้องทีนะ
พี่เด้อน้องพี่เด้อน้อง
อันนี้นะ
มันจะแทงง่วงจากของเหรอวะนะ
ไอ้จังสันว่าโอ้
เฮ้ยเมตตาก่อย ไปมันละนั่น
เพิ่นตาไอมิ่ง เฮ้ยฉลาดคักบ่ยอมให้น้องนี่เลย
มาจากน้องนโมแล้วเนี่ย เนี่ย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 ฮะ
แน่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 
จะไปเอาเพื่อนไปลูก
ถอยเลยถอยเลย น่ารักเนาะพี่น้องอ้าวบาดนี่
ให้เขาอาบน้ำให้เออเอาง่าง่าเอา
เอา
มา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 อุ้ย
เอานอนแล้ว
ดูเดี๋ยว
โอ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
มาเถอะว่า
เอาไปเลยไป
เอาไปดีกว่าบาดนี้
น้อยๆนี่บ่ค่อยได้น้อยๆนี่
ไปมามามา เร็ว นี่ เร็วมามามา
พี่ก็บ่อยากไป
อ่อนอ่อนอ่อนที่มือเจอดินไม่ได้เลยขอเล่นก่อนครับที่บ้านลาวมีค่ะเพิ่นว่า
มาเร็วมา ดีไซน์ดี
พี่ก็บ่สนใจน้องเลยเพิ่นว่ามาเล่นกันน้องจะได้บ่สนใจ
เฮ้ย
เอ้ย
เมื่อสักกระเทียมเลยว่ะ
มาคุมแดดสวัสดีคุณแม่หนึ่งค่ะคุณแม่สวัสดียามเย็นจะหามเนาะ
อย่าไปอย่าไปเพื่อนว่าอุ้ย
น้อยมาเดินเที่ยวกับพี่สาวคนสวยค่ะพี่เจนนะคะ นี่มาแวะ มาหาสายดำนาคุณแม่มาดูว่า
เอ้ยบ่เสียดายน้ำติ
ถ้าครูไม่อยู่เนี่ยจะตกมันไหม
มิงอาบน้ำแล้วมาเล่นแหน่ค่ะนี่
จะตกพอดีครูไม่
ไปไป
เอ้ย
อยู่นะคะ
มามามา
ก็เลยไม่ตกมัน
มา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 
บ่อยากไปบ่อยากไปแล้ว
เร็ว
มีเพื่อน
ไป
เฮ็ดเลยบัดนี้เฮ็ดแท้
มา มามา
เอาแล
มามาเราครับเรามาครับมามา
้ว เออ
เร็ว มามามา
โอ้โห
มา
มา
มาเร็วเร็ว
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปนับกันไปไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยคุณครูเขาสิว่างจำบ่ เอ๊กเอ๊ก
เอาแล้ว อะไรเนี่ยพี่มี่อะไรจะกลับเร็วแท้
ฮะ
เพิ่นว่า
เอ้ยเอ้ย
นั่งเล่นก็สวนเลยนะโมก็อยากขี่หลังแล้วครับเพิ่นว่า
หือ
บอกน้องกันเร็ว
ไปก่อนเลยครับพ่อเดี๋ยวผมเล่นกับน้องก่อนเดี๋ยวผมตามไปครับ
บอกน้องกันเร็ว ไปเลยครับน้องไปเลยครับเด้อไปหาเลยมามามา
ครับผ ม เริ่มแล้วดีดแล้วแต่ละคนดีด
เด็กช่างกล
ม
แล้ว
ลูกสองตัวแม่หนึ่ง
า เร็วเร็วไป
กล้าแต่กลับยายนะคะ
เอิ้นเอิ้น ไปนะโมอาบน้ำเลยบัดนี้
รุดเลยนะโมคนมาไปเที่ยวกับพี่มิ่งเลย
มา
คุณครูบ่ว่างนี่เหลียว
โอ้ยเปื่อนเลยว่ะอาบน้ำมารอ
ยังมา
เฮ้ยกูจะท้า
จะได้ไม่ได้เดินเที่ยวด้วยกันเลย
จ้า ช่วงนี้พอคุณอันบ่ว่าง เป็นจังได้นี่เจอพ่ออาม นิ่งกริบ
มามาเป็นพญายคู่ได้เหยียบเชือกไว้ มาคิดมา ถอยคิด
เออ
ถอยมา
เออย่านเขา
มาคิดมา เอา มาคิดมา
ลาก็รออยู่รอแบบมนโอกลูก เปิดฝาหม้อเนี่ยนะแพ่นั่นอย่ามันปุ่ม อันนี้ เออมันสิปุ่ม เออ
เปล่าไหนเถอะเว้ยเว้ย อาบน้ำกันเท่า
บ่นอนเลยเย็นนี้พะยาคุณให้นอนบ่ยอมนอนเลย
มา อันนี้มานี่ อันนี้มานี่
ไปอาบน้ำก่อนล้วน ขัดสีชวีวันมาให้คุณครูขัดให้เบิ่ง
น้ำ
กินดูดุเหมือนมัดมือเลยน้ำ
ห่อนี้ ถอย มาลง ลงมาลง มาลงถอยถอยถอยเหยียบกระมังถอยมาลง เอาลงดีดี ลงดีดีลงดี
นอนลงนอนลง
ลงดีเออลงดี
เออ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 นอนลงนอนลงเออหือ
ลงดี นอนแล้วก็ตีมัน
นอนลงเดินเดินนอนเดินเดินโอ้ยหาใส่ได้คุณครูอาบให้แปลงชุดเลย
นอนลงดีดีนอนลงดี นอนลงนอนลงนอนลง
นอนข้าวเดียว
นอนลงเองนอนลง นอนเลยนอนลง นอนลงดินอนลง
นอนลงอ้วนนอนลงเออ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 
นอนลงดีดีไปนอนน้ำ
นอนลงนอนลงมุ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 
เอานี่เฮาเออเฮา
เก่งเก่งเก่งฮือ
เอา
หาใส่ได้
เอาเออ เออเอา
เก่งเก่งคุณครูมาอาบน้ำให้เลยนอนลงนอนลงเฮาเฮา
ลงดีดีเออนอนลงเออนอนลงเฮา เอาเออเอา เอาเออ
ตาข้างนี้ไว้ท่านเปียก
ลงเออนอนลง
ถูให้หลานนี่ <laughs>
มาเร็วมา
ไอ้สากก็มี
อย่างชิ้นหมดอย่าง
แม่นบ่
ชิ้นหมดต้นบอกเป็นของ
ว้ายผิดผิด
ยังมาจะกินก็ได้
ผิดสูตรผิดสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินเล่นให้กินดีๆเยอะนะโม ฮะฮะฮะ ฮะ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 เคาะเคาะเคาะถอยยกยก
แน่แน่ เบิ้งเบิ้ง
อ้วนอ้วน เออก็เสียค่าเทอมอยู่ในนอก
เอา
คุณครูอาบน้ำให้พร้อม
มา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 ถอยมาถอยถอย
โอ้ดีใจดีใจ มีแห้งโตมีแห้งโตนะโมว่า ถูแห้งหลายเขาว่า ดู
ถอยมามา
งานนี้สงสัยแชมพูต้องเข้าแล้วดิ
มา
ก็คุณมักมักมัก
ผมหมดมานี่
อันซ่อนสิรอดอกถ้าเบิ่งคนรอเด้อค่ะบัดนี้ แต่มือผมรอแบบมนๆ ไป
ถอยปะปะปะ
ใกล้จะถึงมือเสียเขาแล้วได้บัดนี้
มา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 
สบายตัวจังเลย เอาคนหนึ่งอาบคนหนึ่งถูคนหนึ่งเล่น <laughs> เล่นดินละบาดดิ
เออ
<laughs>
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง นะนะ
เอ้ยคักก็ไปไงคูดอีก
ว่าไปดีกว่า เอาลง ลงนะลง เอาลงดิ เอาลงเอา นอนลง
บ่อยากนอนอีกบ่อยากนอนอีก
เอาลงดิขานี่
คนเนี่ยมันโดดดงอยู่เท่นั่น
นี่นะ นอนลงเร็ว ลงดิ เอา ตกลงมันสิหนีไปใส่
นั่นนั่นเห็นบ่น่ะ
มา อาลาอยู่นั่นแหละ
อาลาอาลาติอาลาบ่ดื้อติ
อาลาบ่ดื้อแต่ว่าบ่อยู่ซื่อๆเหยียบเชือกไว้พร้อมแล้ว เวลาแก่จ้ะ
ลาบ่ได้ดื้อติลาบ่ได้ดื้อน้อยๆ
เอานี่ ถือแต่เชือกไว้บ่ปล่อยมือเราปล่อยมือมือนี่จังซี่นี่ มันก็หูว่าการเก็บพญาคุณออกคือกัน
มันก็มันอ่านออก
เออ
หดทางนี้หดทางลานนี้หือ
น้ำก็มัน
เมื่อไหร่อยู่หน้าบ้านนี่
บ่ไหลอยู่เพราะว่าเอาในถังนั้นหมดสิขวมลง
เออเฮาเออ
เอาหดใส่ยางเลยขีดใส่ยางเลย
ทางน้อยปล่อยทางน้อยปล่อยให้หลายจังซี่มันก็ลวงเลยเนาะ เฮ็ดแน่เฮ็ดแน่ ปล่อยแน่